สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่นปืน AUG หรือว่า AUG เนี่ยทุกคนปืนโคตรแพงกูดู <laughs> ปืนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าปืนเนี่ยมันจะแรงเท่ากับราคามันหรือเปล่านะทุกคนไปกันเลยครับผมก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับผมชื่อว่าร้าน Redpotion ร้านเติมเกมมือถือสุดคุ้มทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงตี 1กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอบเร็วเติมไวและปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นเติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับผมนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายหากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยเติมถูกเติมไวต้องไว้ใจ Redpotion อย่าลืมไปเติมเยอะๆนะครับฟู โอเคถ้าเกิดข้างหลังนี้ผมจะเดินมาตรงนี้เลยนะคุณเพราะว่าจะมาเปิดกล่องเขียวนั่นเองครับไม่ใช่กล่องเขียวกล่องเหลืองครับกล่องเหลือง เซฟเหมือนเซฟข้างนอกแหละมันก็เหมือนเซฟอันนึงแหละคนดูผมได้ของแดงจากกล่องนี้บ่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรานั่งรอสักพักก่อนว่าข้างในมีคนหรือเปล่าถ้าไม่มีคนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเปิดกล่องนะคนดูนะ โอเคถ้าไม่เขาไม่เปิดจุดเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาฟาร์มเลยแล้วกันนะเปิดกล่องไปเลยแล้วกัน เขาเงียบเกินทุกคน ระวังระวังน้องระวัง เหมือนอยู่ข้างในเลยคนดู บอทเหรอ บอทหรือคนนะไม่แน่ใจ บอกเลยว่าปืนโคตรราคาแพงกูดู <laughs> อ้าวโอเคเพื่อนบอกว่าน้องบอกว่ามีแล้วข้างในนะคนดู
มีพี่มีกล่อง ที่เปิดเอกสาร
ก็เอกสารโอเครู้ละมันอยู่ขวามือนะคนดูอยู่ข้างบนนะครับ
เปิดกล่องนี้ด้วยกล่อง
เดี๋ยวรอก่อนละกันนะเราไม่แน่ใจว่าเขามีกี่ตัว โอเคค่อยๆนอนมาเปิดแล้วกันทุกคนนะ เพื่อให้ไม่เขาเห็นนะเขาอยู่ด้านในเขาเงียบเลยทุกคนถ้าเขาเงียบเราก็เงียบแบบ ใจเย็นนะไม่ต้องดันก่อนนะทุกคน ดันก่อนเสียเปรียบว่าถ้าตีเราครบอะเข้าอยู่ปาระเบิดสตันแล้วก็เข้าสี่จุดโอ้โหผมว่าไม่น่าจะได้ของแดง <laughs> แต่ควรเปิดนะครับคนดูเผื่อได้แบบ อะไรของแดงแบบอันนี้แผ่นซีดีออกด้วยนะผมเคยได้แผ่นซีดีด้วยครับตรงเนี้ย เดี๋ยวมาเปิดกันทุกคน ผมเคยได้ตรงนี้เป็นแผ่นซีดีไม่กี่วันเองคนดูโอ้โหแล้วปืน <laughs> เพิ่งอวยไปอะไรเนี่ยโอ้โหเกิน โอเคเหมือนจะออกมาแล้วทุกคนข้างหน้าผมเลยหนึ่งตัวครับตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่นทุกคน เดี๋ยวมั่นใจเดี๋ยวค่อยออกไปครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าข้างในมีไหมนะ ถ้ามีตัวเดียวเราเล่นได้อยู่ครับถ้าว่ามีข้างในเราต้องรีบปิดตัวหนึ่ง ถ้าปิดได้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เขายิงเพื่อนเราตุยนะครับรอบแรกเห็นไหมคนดูที่น้องผมบอกว่าบนกล่องบนกล่อง <laughs> น้องผมตุยอะกูดู กระดึบกระดึบเอาละกันนะกระดึบแบบนี้มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเคเขาเริ่มแล้วคนดู เอ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วคนดู โอเคปล่อยเขาก่อนนะครับ ปล่อยเขาก่อนนะคนดู ถ้าปิดไม่ได้ไม่ต้องปิดนะให้เขาวิ่งไปด้วยเพราะว่าเราจะดูว่าเพื่อนเขามีไหมตอนเนี้ยถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะวิ่งตามเลยครับ โอเคตอนนี้ผม โอเคข้างหน้าเลยครับไอตัวเนี้ย ปืนค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่แรงนะปืนนี้คนดูโอเคค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วครับว่าเขามีคนเดียวนั่นเองทุกคน โอเคมันโดน เดี๋ยวปาระเบิดเล่นแล้วยังไงก็ตายกันดูเจ็บ เรายิงเจ็บขนาดนั้นนะตุยแน่นอนครับ โอเคเสียงเอื้อแล้วครับเหมือนจะตุยแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนดีกว่าผมว่า <laughs> ผมกลัวป้อมมากเลยอะ <laughs> แต่ในเยอะดิข้างนอกเอาให้ตายเดี๋ยวกูดู เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน
Target eliminated.
เดี๋ยวมาดูศพเพื่อนมันเก็บไปแน่เลย โอ้นี่ไงเก็บไปจริงด้วยน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ เราจะอ้อมหลังนะคนดูเราจะไม่เล่นผมจะไม่เล่นหน้านะผมจะยิงเสร็จผมจะไม่ออกไปเก็บเลยนะ ตัดความหิวออกไปก่อนนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมอ้อมมาแถวนี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมจะไม่เก็บเลย เฮ้ย ทำไมบอทร้องอ่ะเฮ้ยคน ไอ้ยา <laughs> คนดูผมคิดว่าบอท <laughs> แล้วบอทเขียวมันร้องเลยเมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่บอทเขียวไม่เห็น
เกือบแล้วพี่ผมเกือบโดนสอยแล้ว
เกือบโอ้โหวิ่งมาตอนไหนเนี่ย <laughs> มาดูมีเพื่อนไหมเนี่ยมาดูก่อนครับอ๋อนี่เป็นบอทครับ โอเครอไปสักพักก็ไม่มีเพื่อนเหมือนจะไม่มีเพื่อนนะเขาเงียบเกินนะ ผมหาแล้วข้างหลังก็ไม่เห็นนะคุณดูข้างในเหมือนข้างในเปิดออกนะให้เขาออกไปเลยครับเราได้เซตดีอยู่ตอนนี้ เหมือนเมื่อกี้แหละครับทุกคนเขาวิ่งสวนไปแล้วมันต้องขึ้นสโคปให้ไวเลยนะครับตาต้องเร็วหน่อยทุกคน <laughs> แล้วก็พยายามยิงคนไว้อะพยายามอย่าวิ่งไปเก็บเลยนะครับทุกคนนะ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆอ่ะอ้อมก่อนหรือว่าไปหาเปลี่ยนจุดอะย้ายจุดไปหาเล็งรอก่อนว่าเฮ้ยรอสักพักก่อนว่าจะมีตัวมาหรือเปล่านะจะเขาจะมีเพื่อนหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่านะ เราจะวิ่งไปเก็บเลยไม่ได้คนดูตุยนะรออะไร <laughs> โอเคคนนี้ของดีอยู่ครับเดี๋ยวเอาปืนเพื่อนกลับด้วยนะครับตานี้คุณดู โอเคถือว่าของดีโอเคเลยทุกคน เฮ้ย อะไรอะบอทเหรอไม่น่ามีมั้งบอทตรงนี้เฮ้ยคน เอ้าตายทุกคน ไม่มีเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ยา เหมือนเขาจะวิ่งมาออกกระเป๋านะทุกคนเหมือนจะเป็นตี้ปั๊มเนี่ยเลยเนี่ยเหมือนจะหนีมานะหรืออะไรสักอย่าง โอ้โหแล้วเซตอะไรอ่ะ แล้วยิงกว่าจะตาย M995 เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูของดีกว่าดูหนีมาจากไหนไม่รู้ครับเหมือนเขาจะมาออกกระเป๋านะ โอเคขอดูของหน่อยดีนายโอ้นายรีบไปไหนเนี่ย อุ้ยปืนโคตรดีทุกคน โอ้แล้วแบบนี้เราจะออกกระเป๋าได้ไหมเนี่ยเราต้องเสี่ยงไปเปิดแล้วล่ะครับ เจอคนก็ต้องวัดแล้วล่ะก็ดูถ้าเซตเยอะขนาดนี้นะ <laughs> ของดีจัดเลยโอเคเก็บของแล้วไปหาทางออกกันดีกว่าทุกคนนะ โอเค ก่อนจะออกก็มาดูกล่องเหลืองก่อนแล้วกันก็ดูเปิดกล่องแล้วก็ค่อยไปออกนะ ผมทิ้งกระเป๋าไว้ตรง เรดาร์เรียบร้อยแล้วคนดู เดี๋ยวรอแค่เปิดออกตอนนี้เนาะ โอเค เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเปิดหน่อย มีของดีหรือเปล่า คนเหมือนจะไม่มีแล้วนะในแมปนี้ <laughs> โอเค ของแดงออกรู้เรื่องก็ดู <laughs> โอเค เอากระสุนออกให้หมดแล้ว แล้วกระเป๋าไม่ได้มาด้วยด้วยนะ นั่นทิ้งของแล้วก็เอาอันนี้ไปแล้วกันนะทิ้งระเบิดโอเค ได้ของแดงก็ดู เดี๋ยวเราไปออกกันดีกว่าเนาะ โอเคผมตอนนี้ออกมาล้านกว่าเก็บไป3คนนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่2กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม โอเค ตอนนี้เกิดตรงนี้นะ ถ้าเกิดตรงนี้ผมจะขึ้นไปบนเลยนะคุณดู เดี๋ยวหาฟาร์มแถวนี้ก่อนนะ วิธีเปิดประตูคือเปิดแล้วถอยลงมาก่อนนะ อย่ายืนเปิดเลยนะคุณดู <laughs> โอเคเงียบ แล้วก็วิ่งเข้าไปครับ โอเคปิดประตูนะ อย่ายืนเปิดเลยนะ เพราะว่าสไนฝั่งนู้นเกิดนี่เรียบร้อยคุณดู เขายิงมานี่เราตุยได้เลยครับ อันนี้เกาะจะแตกแล้ว เอาไปขายไม่ได้แล้วก็เลยเอามาเล่นซะเลย <laughs> โอเคฟาร์มไปครับผม เดี๋ยวเรารอดูคนก่อนตอนนี้ ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า โอ้คิดว่าของแดงจะออกทุกคนไม่ใช่ครับ <laughs> โอเคไม่ได้ของแดงครับตอนนี้ทุกคน อันนี้ก็ฟาร์มหมดแล้ว อันนี้ยังเปิดไม่สุดเลย อันนี้เอาน้ำหอมไปด้วยแล้วกัน ประมาณ 4-5 พันหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด โอเคเหมือนฝั่งเรดาร์จะยิงกันนะครับผม เราเล็งดูแล้วกันเผื่อเขาบวกกัน เฮ้ยนั่นไง โอเคตายไปหนึ่งครับทุกคนโอ้โห ได้อยู่นะมันก็ยิงไกลอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนก่อน-1ครับ ระวังด้วยเพื่อนเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนนะคุณดู ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนครับใจเย็นนะเวลาเล่นคุณดูยิงได้ก็แอบๆไว้ก่อน โอเคครับเพื่อนเหมือนจะอยู่หน้าเพื่อนเราเมื่อกี้เสียงปืนใครอะ โอเคตอนนี้ผมก็อ้อมมาข้างหลังนะครับเนื่องจากเฮ้ย เอาคนนี่ <laughs> ไอตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงเพื่อนเราตุย โอ้ไม่โดน เฮ้ยตุยอ๋อโอเคเม็ดสุดท้ายพอดีเลยดูเข้าหัวนะเหมือนจะเป็นหมวกอวกาศเล็กนะครับผมมองไกลๆครับเหมือนจะใช่แบบนั้นนะ นัดสุดท้ายพอดีเลยครับโดนหัวเขาเมื่อกี้นะ โอ้โหแล้วผมปืนคุมปืนนี่ไม่ค่อยเก่งด้วยดิ <laughs> มันดีอยู่นะทุกคนแต่มันแรงนะครับระยะใกล้ระยะกลางนี่คือสุดอะ ผมชอบนะเวลายิงอะ ขอดูปืนหน่อยโอ AR57 ทุกคนไอ้ยะ เมื่อผมเก็บของเพื่อนอยู่เนี่ยเหมือนจะมีตัวมานะครับทุกคนข้างหน้าผมเลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามีกี่ตัวตอนนี้ ได้ยินเสียงตัวเดียวทุกคน มาคนเดียวเหรอ นั่นไงข้างหลังมีเสียงบอทยิงแสดงว่าข้างหลังมีอีกตัวนะผม ฟังเสียงดีๆนะคนดูโอเคแถวเรดาร์มีอีกนะครับแต่ไม่รู้ถึงไหนครับ แต่เราต้องเอาสักตัวก่อนตอนนี้ โอเคดูแล้วเหมือนจะเป็นเซตไม่ค่อยใหญ่นะทุกคนมันจะเป็นเซต4เซต5โอเคยิงฟรีแล้วผมตุย ไปหนึ่งครับหลบทันทีทุกคน <laughs> เก็บกระเป๋าแล้วรออะไรก็ดูย้ายจุดทันทีครับ รอสวนก็ได้นะ เซตอะไรไม่รู้ เหมือนจะอยู่ข้างในเรดาร์นู่นมั้ง โอ้แล้วเขาไม่เข้าข้างในกันเลยเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคงั้นก็นอนตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ เราเก็บของยังไม่ได้ทุกคนหิวของไม่ได้ครับมีเสียงบอทยิงอยู่ <laughs> คือเก็บของนี่ก็โดนนะคนดูเดี๋ยวรอก่อนละกันคนดู มีตัวอ้อมมาหนึ่งตัวทุกคนข้างหลังนะ อันนี้ โอเคมาละ เหมือนเขาหาเราอยู่ครับ โอเคตุยไปหนึ่งครับ <laughs> อย่านายปืนเราแรงบอกไว้ก่อนโอเคทิ้งกระเป๋าไว้ก่อนนะทุกคน เราจะเอาของจำเป็นไปอย่างเช่นพวกยาผ่าตัดยาแก้ปวดนะครับแล้วเราจะย้ายอ้อมเลยครับกระเป๋าทิ้งไว้ตรงนี้นะทุกคน ไม่ต้องกลัวของหายนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเพื่อนเขาตุยเขาคิดว่าเราดักตรงนี้อยู่ครับแต่เราจะอ้อมนะทุกคน ถ้าเราอยู่ที่เดิมเขาจะหาวิธีกำจัดเรานะเราต้องรีบอ้อมก่อนจังหวะที่ยิงได้นะ โอเคไปกันเลยทุกคน โอ้ตอนนี้หาเขานานมากคนดูผมย่องหาเขานานมากอะเพราะว่าเรายิงไว้เยอะแล้วนะ เราจะมาโดนเขาตุยตุยไม่ตุย <laughs> ตุยตุยมาตุยตุย เปิดจุดแบบนี้ โอเครู้จุดแล้วทุกคน หลังนู่นแล้ว เหมือนเขาจะยิงบอทครับ โอเคหาตัวจนเจอทุกคนโอ้โห กว่าจะเจอตัวสุดท้ายครับเพราะว่าผมได้ยินเสียง MK ลั่นอยู่เรดาร์เนี่ยเหมือนเขายิงบอทอยู่ตั้งนานนะครับ ผมก็เลยย่องหาตั้งนานโอ้โหเจอทีโอเคจะเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้นะ เดี๋ยวไปเราไปออกเฮ้ยบอท เอาเฮ้ย เอาคนดู มีคนเปิดออกแล้วครับโอ้ยต้องยิงบอท โอเคมีคนเปิดออกให้เราแล้วคนดูงั้นก็ต้องรอยิงเขาแล้วแหละตอนนี้ รีบใส่กระสุนให้ไวแล้ว โอ้โหมาแล้วคนดูรีบใส่เลยครับผม เหมือนเขาจะได้ยินเราอยู่อะตอนเนี้ย ผมว่าจะวิ่งไปเปิดพอดีเลยเห็นเขาเปิดแล้ว โอเคใส่กระสุนพอดีเป๊ะ ใจเย็นไว้ทุกคนเดี๋ยวเขาก็มาถ้าเขาไม่มาเราก็วิ่งออกไง เพราะว่าปืนเราแรงอยู่ โอเคให้เล็งข้างหน้าไว้เลยทุกคน เขาต้องย่องย่องหรือว่าวิ่งมาแถวเนี้ยเพราะว่ายังไงก็มา รู้ว่าเขาอิ่มอะไรสักอย่าง โอ้โหแล้วแบบเสียงอะไรอย่างดังอ่ะโอเค ออกกลางได้ทุกคนสวย ถ้าออกกลางไม่ได้เราก็ออกกระเป๋าก็ได้นะบางครั้งเราเอาของใส่หลีกก็อิ่มๆแล้วทุกคน เฮ้ย โอเคทุกคน คนนี้เลยครับเหมือนจะมีคนเดียวด้วยครับผม แล้วเพื่อนเขาไม่ตามแบบนี้แสดงว่ามีคนเดียวนะ อ่านไว้แบบนั้นก่อนอุ้ย M4 ของแต่งดีซะด้วยคนดู ไอ้ยา ไอ้ยาดูของหน่อยโอ้ของแต่งดีมากครับเดี๋ยวทิ้งไปก่อนอะไรไม่จำเป็นทิ้งไปก่อน <laughs> ทิ้งหมดตอนนี้ กระเป๋า อะไรอะโอ้มีหลีกในหลีกของไม่น่าจะดีหรือเปล่า โอเคผมตอนนี้ออกมา600,000กว่าเก็บไป6คนนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่3กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม
น่าอยู่ไปเดี๋ยวก่อน อุ้ย1 นาทีเข้าอ่ะเอาไงดีอ่ะ
เอาไงครับ
แล้วขอดูเรดาร์ก่อนได้ไหมอะ อุ้ย
ตอนนี้เหมือนฝั่งแดงจะเดือดกันมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราหาวิธีเล่นแล้วกันนะ
เซตหกเซตหก
เฮ้ย เพื่อนบอกเซต6ครับเดี๋ยวตามเพื่อนแล้วกันครับ
เซตแรกเซตแรกเซตแรกกับป้อมปืน
เป็นแรกป้อมปืน
มันบอกกันบอกกัน
เดี๋ยวจำตำแหน่งไว้ทุกคนเดี๋ยวเราค่อย
ใช่ใช่ใช่รถถังรถถัง
วิ่งตามเพื่อนนะ โอ้ถ้ารถถังให้เราต้องอ้อมซ้ายเลยคนดู
โอ้ 61กูยิงไม่ตายเฉยเจ็บหนักจัดเซตแรกอะ
มันต้องยิงฟรีครับเพราะเซตเราแค่เซต4นะ
กับ ปืนใหญ่
ไปวัดกับเซต6มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ <laughs> ถ้าปืนเราระยะนี่เฮ้ยโอ
ปืนมันยิงไกลนะอุ้ย โดนดัก
้
โดนแล้ว
อ๋อเพื่อนไม่ตุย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 
ปืนไม่แรงตัวนี้ผมเล่นได้ผมเล่นได้
โอเคเพื่อนตุยคนดูยังไม่ตุยนะ
ครบหน่อยได้ไหมด้านบนอ่ะ
มาลงมาแล้วมาแล้ว
สามตีเลย ตายตายตาย
ไหว ได้อยู่ครับเป็นดูนู้นให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นกับ คุณเบสครับ
อยู่นี่เหรอ
เนี่ยถ้าเรามาครบแบบเนี้ยมากัน4 คนแบบเนี้ยผมกล้าเล่นนะคนดูเพราะว่า
ตายปะ กูยิงตายเหรอ ตินตินติน
เฮ้ย
บนเข่าปะ
อะไรครับ
หลังอะไรอะเพื่อนหลังอะไร
เพื่อนบอกบนเขาครับเดี๋ยวเราเล่นเลยนะคนดู ปาระเบิดก่อนเลยครับอันดับแรกคนดูให้เพื่อนปาสตันเราปาออฟไปเลยครับเนี่ยโอเค
เข้าในเลย
มีตัวจริงด้วยครับมีเสียงขึ้นด้านบนนะ
มันเปิดแล้ว
ปาขึ้นบีครับปาระเบิดขึ้นไปสูงๆเลย
พูดอย่างนั้นน่ะ
ไปถูแล้วก็สตันไปแล้วก็ยัดเลยครับ เฮ้ยนี่ไง <laughs> เขายังไม่รู้เลยว่าเรามาก็ดูโอ้ M110 นะก็ดูตัวนี้นะ โอ้โดนระเบิดขนาดไม่ตุยครับเหมือนจะปา
ด้านในตายหนึ่ง MP5 เอง
ไม่โดนเขานะ
กลางๆ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในต่อดีกว่าครับคุณ
อุ้ยบอสไอ้เชี่ย
อืม
บอสอยู่ฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวไปหาเพื่อนกันข้างในถ้ามีตี้แบบนี้เราวิ่งเล่นได้เลยนะคนดูเพราะว่ามีตี้มันอุ่นใจกว่านะ
ดูครับอ่ะ
<laughs> แต่ส่วนผมไม่มีเพื่อนนะ
ลืมผมนะ
อ๋อ
ไปไหน
โอเคเข้ามาด้านในก็
เปิดเซฟไปกันแล้วเหรอ
ไม่ทันเพื่อนนะคน
เออเปิดเซฟกันก็ได้
เพื่อนไล่ยิงหมดเลย
วิ่งของฟ้า
<laughs> ยังไม่ได้ของเลย โอเคมี
นี่ไงโทรศัพท์
ไม่รู้เหลืออะไรบ้าง
คนเปิดด้านนอกครับ ถ้าไม่ได้ของแบบนี้ผมจะไม่ออกนะคนดูผมจะ
ฟรีร่างมันเปิดยังวะเดี๋ยวถ้าฟรีร่าง
ค่ากระสุน 100,000มันก็ไม่พอแล้วครับคนดู
ยัง พี่ เปิดแค่ฟรีหน้าไป
อ๋อครับ
เดี๋ยวออกไปเอาคนแล้วผมเหมือนจะมีคนด้านนอกนะตอนนี้
เดี๋ยวผมไปฟรีร่างฮะ อ๋อเปิดไปแล้ว
เพื่อนได้ของเพราะว่าเพื่อนดันข้างในหมดเลยนะ
เป็นเปิดไปแล้วใช่ไหม
ว่าไง
ยิงไม่ทันเพื่อนเข้าไปทีหลัง
ใช่
<laughs> งั้นเอาตี้ข้างนอกต่อเลยครับผมเผื่อได้ของ
เหลืออะไรปะลืมไม่เหลือเซฟ
โอเคย่องก่อนละกันนะเผื่ออยากฟังเสียงเขาว่าเขาดักมุมไหนบ้างนะตอนนี้เพราะว่าตอนผมอยู่ข้างในเสียงปืนตรงนี้แถวๆนี้เลยครับ โอเคได้ยินเสียงย่องครับทุกคนเสียงย่องขวามือครับเหมือนอยู่ข้างบนเลย ไม่บนก็ล่างอ่ะเดี๋ยวกระดึบกระดึบเอาแล้วกันนะคนดู เราต้องยิงเขาให้ได้แล้วตอนนี้
Get the bot.
เห็นปะเห็นปะได้ยินเสียงย่องมาคนดู อันนี้คือเสียงย่องคนนะครับบอทมันไม่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะครับผมโอเคมีศพด้วยตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ปะนี่ไง นี่ไงคนดูโอ้โห ไปข้างใน ตายสองครับเหมือนจะมีอีก เล็ง
ที่ คนชอบเจอศัตรูเป็นยังไง
เฮ้ย เหลืออีกตัวหนึ่งคนดู โอเคมาละเล็งเลย โอเคตายไป3ครับไอ้ยา โอ้โหเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนครับ-3นะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของเราออกกันเลยดีกว่าผมว่าน่าจะหมดแค่นี้ละมั้งตีนี้ โอเคตอนนี้ผมเลือกที่จะออกเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเซต ข้างนอกไม่ค่อยดีเลย <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอเคผมตอนนี้ออกมา 400,000 กว่าเก็บไป4คนนะครับผมเป็นไงบ้างผมกับการเล่นปืน AUG หรือว่า AUG นะครับทุกคนเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับ